นี่คือสภาพฮะคุณผู้ชมฮะ โลกออนไลน์แชร์ภาพนี้ครับแล้วทุกคนก็เห็นใจและสงสารผู้ชายคนนี้และตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ถูกใส่โซ่ตรวนล่ามไว้ที่ขาทำงานแลกกับข้าวและมีข้อมูลระบุว่าชายคนนี้ชื่อว่าครูแดนนี่อายุ สี่สิบ ปีเป็นผู้กำกับคิวบูและเป็นครูสอนศิลปะการต่อสู้ให้กับดารานักแสดงหลายคนในเมืองไทยครับที่เขาตกอยู่สภาพนี้เพราะโดนเพื่อนหลอกไปทีมข่าวเนี่ยพูดคุยกับคุณกวินยันทรักษ์หรือว่าคุณบอยครับซึ่งเป็นคนประสานงานในการช่วยเหลือครูแดนนี่คุณบอยเล่าให้เราฟังบอกว่าต้นปีที่ผ่านมาครับครูแดนนี่เจอเพื่อนชื่อนายชัยหลอกว่าเนี่ยมีนายทุนอยู่ที่ท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาสนใจจะให้เงินทุนครูแดนนี่ไปทำหนังครูแดนนี่ก็เลยตัดสินใจอ้าวงั้นไปเมียนมาปรากฏไปถึง ไม่มีฮะนายทุนหนังก็ไม่มีทุนก็ไม่มีให้ครับสุดท้ายโดนจับแล้วพาไปยังสถานที่แห่งหนึ่งแล้วล่ามเอาไว้แบบนี้บังคับให้ใช้แรงงาน ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายนครับครูแดนนี่ถูกใส่โซ่ตรวนที่ขาใช้แรงงานทาสของกลุ่มว้าแดง แลกกับข้าวที่จะได้กินในแต่ละวันแล้วไม่ได้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว มีนาคมที่ผ่านมาครับนายชัยคนนี้เนี่ยได้เอาโทรศัพท์ของครูแดนนี่ติดต่อกลับมาหาแม่ของครูแดนนี่แล้วข่มขู่บอกถ้าอยากได้ตัวครูแดนนี่คืน
อืม
เอาเงินมาไถ่ยี่สิบสี่ล้านบาท
โอ้โหข่มขู่เรียกค่าไถ่ด้วย
ยี่สิบสี่ ล้านคุณผู้ชมครับบอกว่าถ้าหามาไม่ได้เตรียมรับศพลูกชายได้เลยคุณแม่บอกโอ้โหเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาไม่รู้จะทำยังไงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อยครับ